มาชม MAXDAILY กันต่อนะครับ ซี ที เอช ห้าสิบห้า ช่อง Max Sport ครับ เราได้คุยกับนักกีฬาหญิงไปแล้วนะครับ ในการแข่งขันกีฬา Asian Beach Games ประสบความสำเร็จมาก wakeboard wakeskate และก็สกีน้ำ กีฬา extreme ทางน้ำนะครับ โค้ชเดเมียนยังคงอยู่กับเรา แล้วก็มีนักกีฬาเพิ่มอีก สอง คนเป็นนักกีฬาชายนะครับ ท่านแรกได้เหรียญเงิน cable wakeskate นะครับในการแข่งขันกีฬา Asian Beach Games ด้วยน้องบุริศร์ เดชวิไลศรี อีกท่านหนึ่งคือน้องโปเต้ครับ อภิชาติ ทิพย์สนิทกุลครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
โค้ชเดเมียน
ครับผม
สองคนนี้เป็นนักกีฬาชาย เราหวังเหรียญกับนักกีฬาชายในช่วงเอเชียนบีชเกมที่ภูเก็ตไหมครับ ตอนแรก
เออหวังหวังตลอดเลยเพราะว่า เออมันเป็น wakeskate มันเป็นกีฬาใหม่ที่หลายๆคนน่ะไม่ค่อยรู้จัก
ครับ
เออคนจะรู้จัก wakeboard มากกว่าแต่ว่า wakeskate เนี่ยเขาก็จะโอเคเหมือนสเก็ตบอร์ดบนน้ำแต่ว่าบ้านเราอ่ะมีคนเล่น wakeskate เยอะ
ครับ
กว่าที่คนรู้จริงๆจริงๆอ่ะในในเมืองไทยอ่ะ wakeskate มีคนเล่นเยอะกว่า wakeboard อีก
อืม
อืม
แต่ว่าคนเขาก็ไม่ค่อยรู้จักว่ามันเป็นกีฬาที่ใหม่กว่า
ครับ
เขาก็แล้วก็การแข่งขันมันก็ไม่ค่อยได้ออกทีวีเขาก็เลยนึกว่ามันเหมือนกันหมดแต่ว่าจริงๆ wakeskate เยอะกว่าในบ้านเรา
wakeskate จริงๆแล้วงบประมาณต่ำกว่า wakeboard ด้วยนะ ใช่ไหม
ถ้าพูดจริงๆต่ำครึ่งหนึ่งเพราะว่ามันมีชิ้นเดียว
อืม ค่าอุปกรณ์ไม่ไม่แพงเท่า
ชิ้นเดียว ใช่ครับแต่ว่าค่าเล่นก็เท่ากัน
ใช่นะครับค่าอุปกรณ์ต่างกันในเรื่องของค่าอุปกรณ์เท่านั้น น้องบูมบุริศได้เหรียญทอง เอ้ยได้เหรียญเงิน
ใช่ครับ
จากการแข่งขัน
ครับผม
เราเล่นมากี่ปีแล้วครับ
อ่า ประมาณปีแปดเดือนครับ
เพิ่งเล่นปีแปดเดือนได้เหรียญทองเอเชียนบีชเกม
ครับ
ครับผม
โอ้โห
เหรียญเงิน
โอ้โห
ฝึก
ต้องถามถามก่อนว่าน้องน้องบูมเริ่มเล่นจากอะไรฮะ เห็นเพื่อนเล่นแล้วก็ตามไปเล่น
อ่า เมื่อก่อนจะเล่นสเก็ตบอร์ดครับ
อ๋อมาจากสเก็ตบอร์ด
แล้วพี่ พอดีรุ่นพี่ชวนมาลองเล่นที่บึงตะโก้ครับ
ครับ
ก็ติดใจเลยครับ
อืม
ก็เลยซื้อเลย
แล้วทำไมถึง wakeskate นะบอกเขาไปที่
ผมว่ามันงบไม่ถึงช่วงนั้นครับ เอาจริงเลยงบไม่ถึง
เข้าใจเข้าใจพี่
อ่า
ก็เลยซื้อ wakeskate มาเล่น
เข้าใจ
แล้ว
เพราะไม่ต้องไปซื้อบูธ
อ่า
บวกกับที่เล่นสเก็ตมาแล้ว feel มัน
ใช่ อ่า
อ่า
คล้ายๆกันครับก็
คล้ายๆกัน
เล่นเลยครับ
ก็เลยติดติด wakeskate ไปเลย
อย่างอย่างที่ผมถามโค้ชเดเมียนอ่ะงบประมาณมันต่างกันตรงนั้นอ่ะ
ใช่ครับ ก็เลยตรงประเด็นคนนี้เลยครับเขาเขาตัดสินใจที่จะซื้อ
อ่า
wakeskate ก่อนทั้งๆที่มันยากกว่านิดนึงตอนหัดเล่นเพราะว่ามันไม่ต้องซื้อบูธมันได้เลยซื้ออันเดียวได้เลย
ครับ งบไม่พอทำให้เราเป็น เจ้าของเหรียญเงินไปเลย
ครับผม
<laughs> เอางี้
<laughs>
เจ๋งเจ๋ง
แล้ว โอเคเรามี basic จากสเก็ตบอร์ด หลายคนผมเชื่อว่าคงเคยเล่นสเก็ตบอร์ดมา แต่การเปลี่ยนตัวเองจากสเก็ตบอร์ดมาเป็น wakeskate ปรับตัวนานไหม
สำหรับผมอะครับผมไม่นานครับ เพราะการทรงตัวมันคล้ายๆกันเลยครับ
ครับ และท่าที่เล่น
ก็ อาจจะเวกอาจจะยากกว่าครับ เพราะมันต้องมีทั้งเชือกเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรพวกเนี้ยครับ มันเลยยาก
อ่ามือก็ต้องพะวงมือมือจะทรงตัวแบบสเก็ตบอร์ดไม่ได้
ใช่ครับ ครับไหนจะคลื่นลมอะไรพวกเนี้ยครับ มันเลยยากกว่า
ครับ
อืม
แต่ก็ไม่นานใช่ไหม
ตอนที่เขาพูดถึงลมเขาพูดถึงตอนที่เขาเล่นสเก็ตบอร์ดเขาจะเล่นประมาณความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเต็มที่ถ้าไถเร็วๆ
อืม อ่าใช่
ครับ
แต่ของเราเล่น สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงลมอะตอนบอร์ดมันหลุดจากเท้าลมจะตีแผ่นแล้วแผ่นชอบแล้วนี่เป็นหนึ่งองค์ประกอบที่นัก wakeskate เขาจะต้องเล่นแต่ว่าอย่างบูมนะครับเขาเล่นพื้นฐานอะเขามาจากสเก็ตบอร์ดตาเขาไวเขามองเห็นบอร์ดแต่ปัญหาคือเชือกเขาจะพะวงเรื่องเชือกตลอด
อืม
อ่า
ดึงไม่เข้าหันไปแล้วหาเชือกไม่เจออะไรแบบนี้เพราะว่าเท้า
อืม
จะ grab to blind หรืออะไรพวกนี้ไม่ได้อ่าท่าพวกนั้นไม่ได้อืม
เขาได้แต่มือ มือเขาไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าเท้าเขาได้
ครับ
อืม
แล้วเราปรับตัวก็ใช้เวลาสักพักหนึ่ง
ใช่ครับ
ทีนี้มุ่งมั่นขนาดไหนตอนเดินทางไปภูเก็ตไปเก็บตัว
ก็ ตอนแรกก็ กลัวนะครับ กลัวว่าจะ ทำ ในตามความคิดของตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ก็ ก็เก็บตัวตั้งใจอยู่ครับ
ตั้งใจเต็มที่
เต็มที่ครับ
แล้วจริงๆแล้วได้ พูดคุยกับนักจิตวิทยาการกีฬาหรือว่ามีเพื่อนๆมาช่วยกระตุ้นเราไหม
มีแค่ส่วนมากก็กำลังใจอะครับ จากเพื่อนๆว่างั้นครับ
กำลังใจ อืมนะครับ
อืมเพราะว่าตอนเก็บตัวนี้เขาต้องอยู่ด้วยกันหมด
อยู่ด้วยกันหมดนะครับเรื่องพวกจิตวิทยาเราคุยกันเราคุยกันตั้งแต่
ด้วยกันหมด
สามสี่เดือนห้าหกเดือน
ก่อนไปภูเก็ต
ตั้งแต่ล้อก่อนก่อนซ้อมตอนวิธีซ้อมเราซ้อมแบบ จำลองแข่งทุกเช้า
ครับ
อ๋อ
คือเพราะว่าปัญหาของตอนซ้อมคือซ้อมอ่ะเดี๋ยวออกไปวอร์มเล่นสบายๆก่อน
อ่า
พอมาแข่งจริงเราต้องออกไปทำท่ายากที่สุดของเราทันที
อืม
เราก็เลยตอนทุกครั้งที่เราไปถึงปุ๊บเราก็อาจจะวอร์มรอบหนึ่งยืดยืดยืดรอบหนึ่งปุ๊บพอรอบสอง ทำท่ายากยากต้องเราต้องเล่นไปเริ่มด้วยท่ายากทันที
ครับ
ไม่ใช่แบบบิ้วขึ้นมาเพราะว่าตอนแข่งจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม
อืมเพราะว่าตอนแข่งโอกาสที่จะพลาดเนี่ย มาตอนซ้อมเนี่ยมีโอกาสที่จะพลาดได้มากกว่า
อืม
ตอนแข่งก็ต้องจริงจัง
ตอนตอนซ้อมอ่ะมันจะไม่เกร็ง
อืม
เพราะว่า ตกแล้วไม่เป็นไร
ครับ
แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยแต่ว่าถ้าเรามาตอนเช้าอ่ะแล้วเราตกทันทีมันจะทำให้มันเสียอารมณ์ทั้งวันเพราะบาง
อ่า
เข้าใจ
ทีกีฬามันเกี่ยวกับอารมณ์ด้วยอันนี้อารมณ์หงุดหงิด
อืม
เราก็เลยมันมันมันความตื่นเต้นมันจะมีมากกว่าถ้าเราซ้อมแข่งตอนบ่าย
ครับ
ซ้อมแข่งตอนบ่ายจะไม่เก่งเลยอ่ะตกไปตก
คือจำลองสถานการณ์ให้เหมือนกับตอนแข่งมากที่สุด
ไม่เหมือนกับตอนแข่ง
อ่า
แล้ว
ได้
กีฬาชนิดเนี้ยเหมือนกับกีฬาอย่างพวกยิมนาสติก หรือว่าอะไรก็ตามที่ตัดสินด้วยสายตากรรมการกับการโชว์ท่าอย่าทำเกินที่ซ้อม
อืม
ซ้อมเท่าไหร่ทำมาเท่านั้นเพราะว่าทำเกินที่ซ้อมเนี่ยจะทำให้คุณพลาดได้
ทำทำ ที่ทำให้พลาดเราไม่ เราตื่นเราไม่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 ชิน
ใช่
ครับ
นะครับ
อืม
น้องโปเต้
โปเต้หลับหลับตื่นยังฮะ
เพิ่งติดทีมชาติ
<laughs> ตื่นแล้วนะ
<laughs> น้องโปเต้รับไมค์ด้วย เพิ่งติดทีมชาติ
<laughs>
เอาไมค์จอดนิดนึงเพิ่งติดทีมชาติแล้วก็คราวนี้เนี่ยไปแข่งขันเราเตรียมตัวไปดีไหม
เตรียมตัว ก็จริงๆก็ซ้อมอยู่ทุกวันอยู่แล้วครับ
ครับ
ตั้งแต่ยังไม่ไปภูเก็ตยังอยู่ที่ไทยเวคพาร์ค
ครับ
ซ้อมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ตั้งใจมากๆจริงๆมีมีที่พักให้ด้วยแต่ว่าผมพักบ้างบางวันบางวันก็กลับบ้านเลยครับ
กินนอนที่เวฟพาร์คเลยป่ะ ครับ ครับ มุ่งมั่นเอาดีตรงกีฬาชนิดนี้เมื่อไหร่นานหรือยัง
จริงๆแล้วเล่นเพื่อสนุกมากกว่าในตอนแรก ไม่ได้ตั้งใจว่าจะคิดว่า มาถึงระดับนี้ได้แต่ว่าพอมันมีโอกาส ที่เขาเปิดให้คัดตัวนักกีฬา เราก็เลยก็ลองดูอะครับว่า จะทำได้แค่ไหนแต่ก็ตั้งใจเต็มที่ค
คืรับ
อตอนนั้นไม่กะหรอกครับว่าติดหรือไม่ติด
อืม
แต่ขอให้ให้เราทำเต็มที่มากกว่า
ครับ
แต่ก็ก็ก็ได้มาก็ก็ดีใจเกินคาดครับเกินคาด
อืมอยากถามโค้ชหน่อยนะฮะเวลาตอนที่เราคัดตัวเนี่ยเกณฑ์การตัดสินที่เราได้เลือกนักกีฬาเข้ามาเป็นทีมชาติเนี่ยนะครับอะไรคือเกณฑ์การตัดสิน
อ่าฝีมือ
อืม
ฝีมือแล้วก็ potential ด้วย
ครับ
ศักยภาพที่จะไปไกลในอนาคตหรือเปล่า
ไปไกลในอนาคตด้วยเพราะว่า
อืม
มัน บางคนน่ะเรารู้ว่ามันเก็บตัวหกเดือนก็อาจจะยังเล่นได้เท่าเดิมเพราะว่าเขาเหมือนกับแพลตแบบ
อืม
เขาเก่งเท่าที่เท่าที่เขาจะเก่งได้แล้วอะ
แต่
ครับ
แต่ว่า
เขาพัฒนาลำบาก
เขาพัฒนาลำบากและบางคนจะมี การแบบมีที่ให้พัฒนาอีกเยอะ
ครับ
อืม
จริงๆแล้วเดเมียนอยู่ในวงการมาเยอะ
ครับ
เห็นนักกีฬามาเยอะนักกีฬาไทยสมัยนี้พัฒนา จากสมัยสิบกว่าปีก่อนยังไง
จริงๆอะ ความแตกต่างคือสมัยเนี้ยมันมีช่องนิดหนึ่งแต่ว่า เราเรามีนักกีฬาที่ดีในเมืองไทยเยอะ ด้วยผมว่าด้วย หุ่นของคนเอเชียจะเล่นกีฬา extreme ได้ดีกว่า ฝรั่งแท้
คือเราไม่ได้สูงหกฟุตกว่าอะไรอย่างนั้นอ่า
มันไม่จำเป็นมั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 นเป็นกีฬาที่ใช้ ความเร็วใช้ความ balance อะไรมากกว่าแข็งแรงช่วยมันแข็งความแข็งแรงช่วยในทุกกีฬาแต่ว่าความยืดหยุ่นน่ะแล้วก็
ครับ
ผมสังเกตชีวิต ของนักกีฬา ที่มีเชื้อเอเชียจะอยู่ได้นานกว่าฝรั่งล้วนฝรั่งล้วนยี่สิบห้ายี่สิบหกเริ่มเริ่มกรอบแล้ว
อืม
แต่ว่าสามสิบ กลางๆปลายๆเนี่ยก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นคนเอเชียหรือว่ามีเชื้อนิดนึง
ครับ
มันก็เลยทำให้แบบ ศักยภาพแล้วยิ่งเด็กๆสมัยนี้การกินของบ้านเราโตแบบโตเร็ว ตอนนี้พวกมปลายมหาลัยทุกคนก็โตเท่ากับผู้ใหญ่เต็มที่มันมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่
อ่า
ผู้ใหญ่ตัวจะใหญ่กว่าเด็กมากเลยสมัยนี้
อืม อืม
เด็กบ้านเรา สู้สู้กับเมืองนอกได้หมดแล้วโดยเฉพาะในเอเชียเนี่ยพูดจริงๆเราเรา เราเก่งกว่าเขามานานแล้วอะครับแต่ว่า
ครับ
ครับ
มันมันคือเราแค่ อยู่หลังอเมริกากับออสเตรเลียอย่างเดียว
คือระดับการแข่งขันของเราก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าทัวร์นาเมนต์ให้เราไปแข่ง มันไม่เยอะเหมือนอเมริกากับออสเตรเลีย
ใช่เพราะเงินมันอยู่ที่นั่น
ใช่
อืม
เรามีโอกาสที่หามือโปรไปแข่งขันระดับแนวหน้าของโลกไหม ไปแข่งขันออสเตรเลียหรือว่าไปแข่งขันยุโรปอเมริกา
จริงๆเราก็มีอยู่เป็นเราก็มีอยู่แล้วเรามี
ครับ
นักกีฬาคนไทยที่เป็น พวกแชมป์โลกมีอะไรแบบนี้ที่เขาเดินสายอาชีพ
ครับ
แต่ว่าก็เขาไม่สามารถ ทำงานตรงนั้นแล้วก็อยู่เมืองไทยได้
อืม
ต้องไปอยู่เมืองนอก
ต้องมาอยู่เมืองนอกปีละหกเดือน
อืม
อย่างต่
อืม
สปอนเซอร์
ำสปอนเซอร์ครับ
นักกีฬาระดับโลก พวก top สิบ ของโลกเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลย สปอนเซอร์จัดการให้หมด
ใช่
รายได้เยอะ
ใช่
นักกีฬาไทยถึงจุดนั้นเมื่อไหร่
ถ้าอยากอยู่บ้านแล้วทำยังเป็นไปไม่ได้
ครับ
นั่นคือเป้าหมายที่เราต้องมีสมาคมแล้วก็มีการโปรโมท กีฬาภายในประเทศของเรามีการสื่อที่มาตามผลงานของเด็กๆกลุ่มนี้กลุ่มรุ่นใหม่เพราะว่า
ใช่
ปัญหามันไม่ใช่การแข่งขันหรือระดับการเล่นของบ้านเราเพราะว่าเรา มีระดับการเล่นที่สูงอย่างนี้มานานแล้วแต่ว่าปัญหาคือไม่มีใครเห็น
อืม
ใช่
มากกว่าแล้วก็ตอนนี้มันก็มีสื่อมีช่องโทรทัศน์ที่มากขึ้นที่เขาเริ่มจับตาดู
ครับ
มีโซเชียลมีเดียอะไรคนก็เลยเห็นมากขึ้น มันก็เลยทำให้มันมีโอกาสในอนาคตแต่ว่าเราก็ต้องปูทางให้รุ่นหลังหน่อย
ครับ
ครับนะฮะกลับมาที่น้องโปเต้ครับจากวันที่เราคิดว่าเราจะเล่นเล่นๆเนี่ยจนได้ติดทีมชาติแล้ววันนี้นี่ก็ได้รางวัลมาแล้ววันนี้ภูมิใจขนาดไหนครับ
จริงๆผมก็มีโอกาสได้ได้ได้ร่วมซ้อม
ครับ
ทั้งหกเดือนได้เก็บตัวด้วยแต่ว่า ผมเป็นตัวสำรอง
อืม
เลยไม่ได้ลงไปซ้อมด้วยแต่ก็
ครับ
ก็ดูเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ
ครับแต่ก็อยู่ในในส่วนของทีม
ในตอนลงแข่ง
อยู่ในทีม
เพราะว่า
ใช่ครับ
ตลอด
เพราะว่ามีการเก็บเก็บตัวด้วยกันตลอด
ใช่ก็อยู่ร่วมด้วยกันมาตลอด
นะครับ ก็ถือว่าภูมิใจนะว่าเราอยู่ในทีม
ก็คือมาได้ถึงขนาดนี้ผมก็ก็ดีใจ
ครับ
ดีใจมากเกิน
น้องบูม จะกลับไปเล่นสเก็ตบอร์ดไหม
อ่าไม่แล้วครับ
ไม่เลยเหรอ
ก็อาจจะมีเล่นประปรายครับ
อ่า มีแบบเออสังสรรค์เพื่อนฝูงเก่าๆบ้าง
ครับผม
กีฬา extreme เปรียบเหมือนกับเด็กแว้นไม่ถามจริง เพราะว่าน้องบูมเนี่ยเล่นทั้งบนบกในน้ำมาแล้ว หลายคนบอกว่า เอ๊ะเหมือนพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์ไปแว้นอะไรกันหรือเปล่า
ถ้าอ่าถ้าอย่างสเก็ตบอร์ด คนภายนอกอาจจะมองว่าเป็นพวกกุ้ยข้างถนนอะไรพวกนี้ติดยาแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับ
อ่า ครับ
อย่างถ้าเป็นในน้ำมันก็เป็นอีกระดับหนึ่งที่ต้องมีค่อนข้างมีเงินนิดนึงถึงจะเล่นได้นะครับ
อ่าต้องใช้ทุนทรัพย์พอสมควร
ใช่ครับ
อือฮึ
เพราะว่าคุณก็ต้องเสียตังค์ลงไปซ้อมลงไปเล่น
ครับผม
นะครับ แต่ทุกวันนี้เรามาถึงจุดเป็นนักกีฬาทีมชาติคงไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นแล้วมั้ง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แข่งต่ออีกนาน
ก็ถ้ามีโอกาสก็แข่งครับ
ครับ
อืม
นักกีฬาที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันเวกบอร์ดต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ต้องมีปัจจัยอะไรบ้าง
เอ่อความนิ่ง แล้วก็ความพยายามผมว่านะอันดับหนึ่งอ่ะที่จะได้จากคนที่เล่นกีฬากลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเลย คือความพยายาม ความแข็งแรงอะไรพวกนี้โอเคมันก็ทุกกีฬามันได้หมด แต่ว่ามันไม่มีกีฬาอื่นที่เราจะล้มเหลวมากกว่า เราจะประสบความสำเร็จเท่ากับกีฬากลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเลย
อืม
เพราะกว่าเราจะทำอะไรเป็น เหมือนกับถ้าเคยเล่นมาแล้ว ทุกคนจะรู้จักโค้งหนึ่ง
อืม
อ่าอ่า
ไอ้โค้งนั้นเนี่ยคือโค้งที่จะ
โค้ง โค้ง
โค้งที่
ล้มบ่อยที่สุด
ทุกคนจะรู้จักโค้งเราเราต้องล้มเหลวมาเป็นแบบเป็นสิบสิบครั้งก่อนที่แล้วไอ้ความพยายามนิสัยเนี่ยมันจะติดตัวกับเราตลอดชีวิต
ใช่
ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยโอเคสมัยนี้ที่ลำลูกกามีรถไปรับ
อ๋อ
อ่า
สมัยก่อนโหไปเล่นล้มโค้งหนึ่งเดินกลับมาสองร้อยเมตรนะครับ
เดินกลับมา
สองร้อยเมตรกว่าจะถึงนะ
โค้งหนึ่งนี่ไม่เท่าไหร่นะโค้งสองไกลสุดเลยไหมฮะ
โค้งโค้งสองว่ายน้ำมาก่อนว่ายน้ำมาร้อยห้าสิบเมตรแล้วเดินอีกสามร้อยเมตร
โค้งสองมาคือ อ่า
โอ้โหเหนื่อยตรงนี้แหละฮะ
อ่า
ใช่คือโอ้โหแล้วมันต้องตากแดดอะเล่นกลางวันอะสมัยก่อนไม่มีกลางคืนก็เหนื่อยนะมันต้องมีความพยายามต้องอดทนกว่ากว่าจะนั่งเป็นกว่าจะเล่นได้
ใช่สมัย ก็ผมผมตอนตอนผมเล่นใหม่ๆผมเป็นเด็กเล่นตอนอายุสิบสอง แรงเข้าโค้งไม่มี ผมตกอยู่โค้งหนึ่งอยู่สามอาทิตย์
ใช่มันมันต้องมันต้อง มันมันต้องเหวี่ยง
ผมตกโค้งหนึ่งแล้ววิ่งกลับมาต่อคิวออกไปโค้งหนึ่งสามอาทิตย์มาแล้วมาอีกไม่ใช่วันเดียวไม่ใช่สาม
กว่าจะพ้นโค้งแรก
สามอาทิตย์กว่าจะพ้นโค้งแรก
เอาละครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับทางนักกีฬาสกีน้ำ wakeboard และ wakeskate โดยเฉพาะยิ่งโค้ชเดเมียนนะครับ
ครับ
โอกาสหน้า เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับวันนี้อาจจะเวลาสั้นไปนิดนึงนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงสุดท้าย Max Playground เดี๋ยวมาดูกันต่อครับปิดท้ายรายการ MAXDAILY ตอนกีฬาทางน้ำครับ